เดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งกินไอติมกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาแข่งกินไอติมกันนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครกินหมดที่หลังคนนั้นจ่ายเงินนะฮะ เดี๋ยวเราไปเลือกไอติมกันเลย แพงที่สุดก็ได้นะ กี่อันก็ได้นะ เพราะว่าคนแพ้ได้จ่ายเงิน อันนี้อะไร ช็อกป๊อป อะไรอะ ไมโล เฮ้ย อันนี้รสใหม่นี่ เอาแค่คนละอันเองเหรอ นมเย็น
ใช่
ทุกคนเลือกแค่คนละอัน ผมเลือกสองอันเลย เพราะว่ายังไงก็กินหมดก่อนอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเอา นี่รสนี้นะสตรอเบอรี่เหมือนกันก็อยากกิน แล้วก็นี่รสกล้วย เดี๋ยวจะกินสองอันยังไงก็หมดก่อน ยังไงก็ได้กินฟรีไปเดี๋ยวเราไปแข่งกับน้องๆกันเลยไปไปแข่งกันโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาแข่งกินไอติมกันแล้วนะครับไม่จับเวลาใครที่กินหมดก่อนก็คือหมดเลยแต่ถ้าใครกินหมดที่หลังคนนั้นจ่ายเงินเราจะนับตั้งแต่ตอนแกะพร้อมกันโอเคไหมพร้อมไหมพร้อมไหมคิดว่าใครแพ้อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้ายคลิปว่าจะทายถูกไหมผมสองอันทุกคนคนละอันยังไงก็กินหมดก่อนอยู่แล้วถ้าพร้อมแล้วเริ่ม อืม อร่อย อืมในรสกล้วย อืม อ่า เดิมปันอ่ะ อ่ะ จะหมดแล้วอ่ะ อืมอ่ะ อ่าเย็น หมูจะหมดแล้วนะ ยังไงก็ชนะ อืม อ่า เย็นฟันอ่ะ อืมต้อง เรานับตอนเคี้ยวออกจากปากหมดนะ อ่า เฮ้ย หมดแล้วหมดแล้วหนึ่งคน หมดแล้วสองคน ใครไป ยังต้องอ้าปากด้วยยังกินไม่หมดหนูกินไม่หมด อ๋อรวม หมดแล้ว อ่ะ มา นี่ก็หมดแล้วอันนี้ใครแพ้อ่ะ อ้าวใครแพ้จ่ายเงินแพ้จ่ายเงิน ไอติมกี่บาท
เก้าสิบ
อู้เก้าสิบเลยเหรอใช่เลยแม่เมื่อกี้มันกินแค่สี่ห้าคนเองมันเก้าสิบเลยเหรอ
มันติ๊ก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 อยู่ในสมองหมดแล้วเก้าสิบบาท
ใช่ป่ะเบลเก้าสิบเลยเหรอ เมื่อกี้เก้าสิบเลยเหรอ
ไม่ผิดไม่ผิด รับรองไม่ผิด
ทอนด้วยนะ
เอาไม่ติ๊บเหรอ
ไม่เจ็บ
นึกว่าติ๊บ
เก้าสิบเลยเหรอเมื่อกี้เกือบชนะแล้วนะอีกนิดเดียวเองอะ
นึกว่าจะติ๊บมั่ง
นี่ไม่น่ากินสองอันถ้ากินอันหนึ่งก็ชนะไปแล้วเนี่ย